nhớ rồi này nhớ rồi thằng đấy chọn phía trên à này nó nào trong xe quẹt cho biết từ một lâu gì nữa để cười lại cho tàu một lâu gì chỉ tàu thay video đều là biết sửa xe này nên từ một nào quẹt cho biết từ một lâu gì tôi nản chúa này sẽ là quẹt gạt đó nó này phạt chúa này chỉ đã phạt thế gì cú đầu rồi thế này quẹt cho biết một tuần nào tôi nản chúa này เจ้าน้าอยาลูเจ้ิมาสู่ลอตาต่อเสียรย,ยงไเดก็จัเป็มุใชวยจาสูงเนีะยเปตาเปเนาะเชื่ีจีเจีนอ่นจัวจงหังนะเงินเด่อก็จับเป็นมือใช้เช่นอันจวนัังคนอจีเด่นอยยันจีก็จับเป็นตนัวที่เชื่อป่ะไล่นัน,ย,น,นยู่น่พเศน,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 นะสวัสดีเด้อครับพี่น้องครับวันนี้นะผมจะพาพวกเราไปเที่ยวป่าอีกทีนะครับคือผมจะพาพวกเราไปลอ,อกยิงตัวกรอ,อกนะครับ ตัวกระรอกแล้วก็ตัวใน,นครับคือช่วงนี้มันจะมีต้นไม้นะมันจะมีมากไม้แล้วผลไม้มันจะมีผลไม้ไม่ไม่ทราบชื่อมาเบียยังไงนะครับมันจะมีตัวกระหอกแล้วก็ตัวในชอบกินมากนะครับฉันติดตามไปํามผมนะครับผมจะพาพวกเราไปดูแล้วก็ไปนินิ่งเด้วยกันนะครับ น,นั่งจมูกตัวอันเกินการนั่งจมูกดีดูๆใช่ไหมดูนี่นะครับนี่คือเป็นหอยตัวในนะครับตัวในตัวกล้อกตัวบุ๋วไหวด้วยนะครับตัวจริงสวยมาก นี่นะครับกองมาอยู่ที่นี่นะครับนี่สองกอสูงๆนั่นนะครับ ต้นนู้น,น,น,นยเ่าจะเหยียดขนาดนึะสองกอนี่นะครับสองกอขาวๆซื่อๆนะครับดูนี่นะครับข้างล่างน,นะครับมันจะมีตัวหนตัวดูไว้เฝ้าดูนะครับเราเฝ้าดูสักครู่จะมีตัวใน ว่าตัวก็ลอกมากินผลไม้หรือเปล่านะครับ กิโกกิโก <ines> นะะนร่อเนะนั่งจุ้นเเดี๋ยวเชือก่อเดี๋ยว่ันด้นดิ้นดิ้ดิ้ๆทิ่ทิ่วท่วตัวหน่อยดถเที่ยวนี้แล้วนะครับตัวในนะครับ ตัวได้นมันกระเดนกระเดนกระเด็นกระเ,ระเนาแนี้นะครับเสดายมันมาสายเกินนะครับมาทั้งสามสี่ตัวนะครับม,มาค่อนข้างสายไม่ถ่ายไม่ได้นะครับ ก็นอนเดี้ยวน่จ่าเลืออกเนาเลยทิ้จาเลืออกเนดินดินดีเข้าไยดินดินดีอนทองล่ะเดี้ยวกันน ดีๆครับเนาะยินดีครับ tôi lít đâu Phải cắt tấm tua thế à

ไทยมันมาสายเกินนะครับจุดมืดเลยนะครับจุดมืดเลยจุดหานะครับมาค่อนข้างสายแนละไทยไม่เห็นนะครับไทยไม่ได้ด้วย